โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาศึกษาวันต่างๆในภาษาเยอรมันกันนะคะ ในภาษาเยอรมันก็มีจันทร์ถึงวันอาทิตย์เหมือนกันนะ เรามาเริ่มจากนะคะ วันในภาษาเยอรมัน เราจะใช้คำว่านะ Tag Tag ก็คือวันนะคะ มี article นำหน้าเป็น der der Tag นะคะ เป็นวัน หนึ่งวัน ถ้ากรณีที่หลายวันมากกว่าหนึ่ง เราก็จะใช้ die Tage นะคะ die Tage ก็คือหลายๆวันมากกว่าหนึ่งนั่นเอง วันจันทร์ภาษาเยอรมันนะคะ อย่างที่บอกวันต่างๆเราจะใช้ article นำหน้าว่า der นะ เป็นเพศชายนั่นเอง เวลาท่องให้ทุกคนท่อง der เข้าไปด้วยนะคะ วันจันทร์ der Montag der Montag การสะกดนะคะ M O N T R G นะคะ der Montag นะ หมายถึงวันจันทร์ วันอังคาร der Dienstag der Dienstag การสะกดนะคะ D E A N S นะคะ Dienst Dienst T R G นะคะ ก็จะเป็น der Dienstag der Dienstag หมายถึงวันอังคาร วันพุธนะคะ der Mittwoch ก็จะเป็น der เนาะ Mittwoch นะคะ M E T T Mittwoch นะคะ W O C H อ่านว่า der Mittwoch der Mittwoch วันพุธนะคะ วันพฤหัสบดีจะยาวหน่อยนะคะ der Donnerstag เรามาดูกันนะคะ der Donnerstag D O N Don นะคะ Nurse N A R S นะคะ Donners นะ Donnerstag ก็จะเป็น T R G Der Donnerstag Der Donnerstag หมายถึงวันพฤหัสบดี วันที่ห้าก็จะเป็นวันศุกร์นะคะ Der Freitag Der Freitag ก็จะเป็น Der F R A E Frei T R G Tag นะคะ Der Freitag Der Freitag หมายถึงวันศุกร์ วันเสาร์จะเรียกว่า der Samstag der Samstag der S R M Sams นะคะ เติม S เข้าไป แล้วก็ Tag T R G der Samstag หมายถึงวันเสาร์ วันอาทิตย์ der Sonntag der Sonntag ก็จะเป็น der Son นะคะ S O N N Son นะคะ Tag ก็จะเป็น T R G der Sonntag der Sonntag นะคะ หมายถึงวันอาทิตย์นั่นเอง เรามาทวนกันอีกหนึ่งครั้ง Der Tag der Tag หมายถึงวันหนึ่งวัน Die Tage die Tage หลายๆวัน Der Montag วันจันทร์ Der Dienstag วันอังคาร Der Mittwoch วันพุธ Der Donnerstag วันพฤหัสบดี Der Freitag วันศุกร์ Der Samstag วันเสาร์ Der Sonntag วันอาทิตย์นะคะ ตอนนี้เราได้ศัพท์จันทร์ถึงศุกร์และการสะกดอ่ะจันทร์ถึงวันอาทิตย์ แล้วก็การสะกดไปแล้วนะคะ Article ที่ใช้กับวันต่างๆก็จะเป็น der นะคะ พอเรารู้หมดแล้ว เราก็ท่อง ฝึกท่องเลยนะคะ Der Montag der Dienstag der Mittwoch der Donnerstag der Freitag der Samstag der Sonntag นะคะ โอเค ประมาณนี้เลยนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ใครที่ได้เอกสาร ชุดการสะกดคำไปแล้ว ให้ลองฝึกเขียนนะคะ การที่เราเขียนบ่อยๆ ก็จะทำให้ทำแบบฝึกหัดสำหรับ อาร์ ไอ ได้ง่ายขึ้น โอเคค่ะ สำหรับวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ก็ประมาณนี้ มีคำถามอะไรนะคะ คอมเมนต์ถามได้ หรือว่าถามในห้องเรียนที่เราเรียนก็ได้นะคะ จันทร์ถึงศุกร์ฝึกท่องให้แม่น เจอกันคลิปต่อไปค่ะ